はい、皆さんこんにちは。สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเฟย์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เฟย์จะมาสอน วิธีการซื้อตั๋วชินคันเซ็นแบบจองที่นั่งผ่านตู้กดตั๋วอัตโนมัติของญี่ปุ่นเนาะว่าทำยังไงนะคะ จะเป็นการจองที่นั่งในรถไฟชินคันเซ็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ การที่เราสามารถที่จะไปซื้อ ตั๋วชินคันเซ็นแบบจองเองที่ตู้กดตั๋วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการประหยัดเวลาของเราในการจะไปต่อแถวเพื่อที่จะซื้อตั๋วชินคันเซ็นกับพนักงานเนาะ เพราะบางทีคนใช้บริการเนี่ยอาจจะเยอะ ก็อาจจะทำให้เราล่าช้าในการเดินทางได้นะคะ หน้าตาของตู้กดตั๋วชินคันเซ็นก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ ก็เราจะกดเปลี่ยนภาษาที่ด้านบนก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นกดปุ่ม Reserved Seat ค่ะ ซึ่งแปลว่าการจองที่นั่งเนาะ กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีชินคันเซ็นแบบหลายประเภทให้เราขึ้นมาเลือกเยอะแยะเลยนะคะ เราจะเลือกอันบนเนาะ ซึ่งแปลว่าชินคันเซ็นธรรมดานะคะ พอมาถึงหน้านี้เราก็จะเจอชินคันเซ็นหลายสายมากเลยนะคะ จากอุเอโนะเนี่ยสามารถเดินทางไปได้หลายสายเลยนะคะ ของเราจะเป็นโจอิสึนะคะ ถ้าไปนิงาตะเนาะ เราก็กดเลือกที่โจอิสึค่ะ ตรงจุดนี้เขาถามว่าเดินทางจากอุเอโนะใช่ไหม เราจะเดินทางจากอุเอโนะนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะมีจังหวัดที่เราจะไปลงให้เราเลือกขึ้นมานะคะ เราจะไปนิงาตะเนาะ เราก็กดเข้าที่นิงาตะค่ะ หน้านี้จะเป็นการถามวันเดินทางของเรานะคะ จะเดินทางวันนี้ พรุ่งนี้ หรือว่าเสาร์วันอาทิตย์ หรือว่าจันทร์วันอังคารวันพุธนะคะ ก็เขาก็มีให้เราเลือกเนาะ เราจะเดินทางวันนี้เราก็กดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีช่วงเวลาขึ้นมาให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราก็ให้กดเข้าไปก่อนเนาะว่าเราจะเดินทางช่วงเวลาไหนเนาะ สมมุติว่าเราบ่าย 3เราก็กดไปที่ 15 นาฬิกานะคะ พอถึงหน้านี้เขาก็ถามจำนวนคนที่เดินทางเนาะว่าจำนวนคนเท่าไหร่นะ เราคนเดียวเราก็กดเลือกคนเดียวนะคะ แล้วก็รอบบ่าย 3 โมงเนี่ยมันจะมีรอบหนึ่งนะคะ ก็คือบ่าย 3 โมง 46เนาะ ด้านเวลาด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเวลาที่ออกเดินทางจากอุเอโนะเลยนะคะ รถไฟที่เราจะใช้เดินทางก็คือรถไฟธรรมดานะคะ ก็กดเลือกที่ ordinary car นะคะ ซึ่งแปลว่ารถไฟธรรมดาเนาะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ พอเรากดเข้ามาเราก็จะเจอหน้านี้นะคะ เขาก็จะขึ้น สถานีที่เราขึ้นแล้วก็ไปลงให้เนาะ แล้วก็เขาจะมี รถรูปแบบของการรูปแบบของที่นั่งให้เราเลือกนะคะ ก็เป็น ordinary seat เนาะ ซึ่งเป็นรถไฟที่นั่งธรรมดา ส่วนอันข้างล่างเนี่ยน่าจะแปลว่าที่นั่งที่มีโต๊ะใหญ่ๆอยู่ข้างหน้านะคะ เราเลือกแบบธรรมดาเราก็กดข้างบนค่ะ พอเรากดเข้าไปเราก็จะเจอหน้านี้นะคะ เขาขึ้นมาให้เรากดเลือกที่นั่งเนาะว่าเราจะนั่งแถวไหนนะคะ ก็มีตั้งแต่แถว A แถว B แถว C แถว D แถว E นะคะ ซึ่งแถว A กับแถว E เนี่ยเป็นแถวที่ติดหน้าต่างทั้งสองด้านเลยเนาะ ก็จะมีจำนวนแถว 5 แถวนะคะ ตอนนี้ก็คือแถว A กับแถว C เนี่ยก็คือเต็มแล้วนะคะ ขายเต็มแล้วเนาะ เราสามารถเลือกตู้ที่เราจะขึ้นรถไฟก็ได้นะคะ กดเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเจอแถวรถไฟตู้ที่ 7 ตู้ที่ 8 ตู้ที่ 9 ตู้ที่ 10 ตู้ 11 12 ตั้งแต่รถไฟตู้ที่ 7 ถึงตู้ที่ 12 ก็คือจะเป็นที่นั่งแบบจองนะคะ ตู้ที่ 7 ก็คือยังว่างอยู่เนาะ ตู้ที่ 8 ก็คือใกล้เต็มแล้วนะคะ ตู้ที่ 9 ก็คือเต็มไปหมดแล้วเนาะ ตู้ที่ 10 ก็คือยังว่างอยู่เนาะ 11 12 น่าจะเป็นรถไฟห้องพิเศษอะไรประมาณนั้นนะคะ น่าจะจองไม่ได้เนาะ ก็เรากดเข้าไปที่ตู้ที่ 7 นะคะ พอเรากดเข้ามาเราก็จะเจอหน้านี้นะ ที่นั่งที่เป็นวงกลมสีเขียวก็คือเป็นที่นั่งที่ยังว่างอยู่เนาะ อย่างที่เราบอกไปว่าจะมีจำนวน 5 แถวนะคะ ก็คือแถว A แถว B แถว C แถว D แล้วก็แถว E เนาะ แถว E กับแถว D เนี่ยจะมีอยู่แค่ 2 เบาะนะคะ ส่วน A B C ก็คือเป็น 3 เบาะเนาะ เรานั่งแค่ 2 คนดีกว่า เราก็เลยกดเข้าไปที่ D8 นะคะ ของเราจะเป็นที่นั่ง D8 เนาะ หลังจากนั้นกด confirm เลยค่ะ พอเรากด confirm นะคะ เราก็จะเจอหน้านี้เนาะ ก็เขาก็ให้เราเช็คดูอีกรอบหนึ่งเนาะ ถ้าโอเคก็คือกด select นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะถามเรานะคะ ว่าจะไปขาเดียวหรือว่าจะไปทั้งไปแล้วก็กลับเนาะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นขาเดียวนะ เราเลือกขาเดียวค่ะ จากนั้นเขาก็มีให้เราเช็คอีกรอบหนึ่งเนาะว่าจากอุเอโนะไปนิงาตะนะคะ หมายเลขรถไฟของเราก็คือโทคิ 329 เนาะ จากอุเอโนะไปนิงาตะ ไปรอบเดียวที่นั่งพื้นฐานนะคะ ถ้าโอเคแล้วกด confirm ค่ะ หลังจากนั้นให้เราใส่ยอดตามจำนวนที่แจ้งได้เลยเนาะ จะจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ชุยค่ะก็ได้ หรือว่าจะเป็นเงินสดก็ได้นะคะ ช่องที่ใส่ธนบัตรก็คือช่องนี้เนาะ แล้วก็ช่องที่ใส่เหรียญก็คือช่องนี้นะคะ ก็หลังจากที่เราใส่จำนวนเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็กดปุ่ม Receipt ด้านบนนะคะ กด Receipt ด้านบนค่ะ เพื่อรับใบเสร็จด้วยเนาะ ก็จะทอนเงินมานะคะ รับเงินทอนแล้วก็พร้อมหยิบตั๋วทั้ง 2 ใบนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็น 2 ใบเนาะ 1 ใบก็คือจะเป็นตั๋วรถไฟ แล้วก็อีก 1 ใบก็คือจะเป็นใบเสร็จนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินตามหาทางเข้าชินคันเซ็นแล้วก็ไปขึ้นตู้รถไฟที่เราจองได้เลยนะคะ ตู้ที่เป็นตู้ที่นั่งสำหรับคนที่จองก็จะเขียนไว้ว่า Reserved เนาะ เป็นตู้รถไฟสำหรับคนที่จองที่นั่งนั่นเองค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ฝากช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย